ให้ก้น
นกไรๆครับ นั่น
ที่ไหนนัวลูกเคยนัว
เออ นั่นแหละ
นั่น
เออ
ที่ว่ามัน
เอาละมา
ที่แรกมันเดี๋ยวน่าเห็นติดเล็ก
เออเข้าท่ามันไปแต่งเข้าท่านะ
สายเบิ้ลครับสายเบิ้ล
อีสูหน้าตัดนะ
เบิ้ลร้อยครับ
อันนี้
นั่นครับ
ที่ว่าเมียมันขายน้ำปั่นอยู่ใน
ไอ ไอ ต่อ
เออ มันมันมาคู่คดีกับลูกพี่นั้นนะ
ฮะ
คู่คดีกับลูกพี่ไข่ว่าแต่ก่อนนะ น้องเนี่ย
มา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 มันมาปล่อยม่วงเออมาไอต่อไม่ปล่อยม่วง
คนละคนนะ เออ มันก็ขี่รถสีเดียวกันเนี่ยเวฟปาวานนะสี
เบิ้ลอาชีพครับ
เออเออเออ
เขียว อ่าน้องมาร้องดีเหมือนกันนะน่ะเพลงดีนะ มั่วเหมือนกันนะ
ติดเพลงป้าสักนิดนะไอ้ลองดี
อืม นั่น
นั่นเบิ้ลนะเบิ้ล
น่ากบลงนกนะ
อืม
แต่ผมไปเรามันกี่เล่น